Soulja Boy, I'm in it. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman? That oh. Why me crank that soul? Now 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 what? Soulja Boy.
ไปไปไปเออ เสียโทรศัพท์เก็บปะเนี่ย นี่เดี๋ยวไปแถวอะไรนะไปที่ไหนนะโบ สะพานอะไรนะ
สะพานพระปิ่นเกล้า
สะพานพระปิ่นเกล้าไม่ใช่สะพาน อะไรนะ
โรงเรียนมัธยมวัดดุสิต
โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตมันอยู่ตรงไหนวะ ผมตรงเพิ่งเคยได้ยินว่าตรงนั้นมันมีถนนคนเดิน เลยไม่รู้เรื่องเลย ก็เบาแล้วเนี่ย ไปเรื่อยๆเลยเนี่ยเมียยังไม่หายจาก แผลผ่าตัดเพิ่งตัดไหมวันนี้เลย 95 200มีสปอนเซอร์ในการไปถนนคนเดินวันนี้ ได้เท่าไหร่ โอ้3 ขีดตั้งแต่ถ่ายน้ำมันเครื่องมานี่ วิ่งไปกี่กิโลแล้วเนี่ย 1,300ขอบคุณครับ อะไรนะ อ้าวลืม ไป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  6:35แล้ว
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
ที่ครับ
go,
ผมก็ลองคำนวณจากสมมติเติมไป10
go, go,
ลิตรนะมันต้องวิ่งได้ประมาณ290
go, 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 yo, go, go,
ถนนโล่งๆใส่เกียร์6ไหลๆก็ประหยัดน้ำมันใช้รอบต่ำเนี่ยถ้าวิ่งเนี่ยประมาณเนี้ย 101เกียร์6อะไรเงี้ยรอบอยู่ประมาณ 4,000 5,000 รอบ มันตกประมาณ21ถึง24กิโลลิตรอะมันแล้วแต่จะขึ้นมันจะคำนวณให้ตรงนี้เลย แต่มันก็ไม่ได้ละเอียดเป๊ะมากแต่มันคำนวณตลอดเลยนะมันก็แล้วแต่บางทีก็ ผมก็ลองคำนวณจาก สมมติเติมไป10 ลิตรเนี่ยมันต้องวิ่งได้ประมาณ290กิโลแต่เอาจริงเติมเต็มถังแบบ สุดๆเลยแม่งได้แค่นั้นเองเต็มถังยังได้290 300เอง ถังหนึ่งมันเต็มประมาณ 14-15 ลิตรนะถังตัวเนี้ยประมาณ14 ลิตรตีไปกลมๆ10 ลิตรนี่หมด มันจะเป็น10 ลิตรที่ขึ้นจาก E ถึง F นะมันอันเนี้ยคือ10 ลิตรส่วนกระพริบแล้วเราแบบขึ้นเตือนน้ำมันใกล้หมดอันนั้นก็จะ อีก4 ลิตรที่อยู่ในถัง ก็เยอะอยู่นะ เพราะวันนั้นผม ไม่ได้เติมน้ำมันอ่ะขับไปเกือบประมาณ70 กิโลอ่ะ ขับบิดด้วยนะตั้งแต่กระพริบเลยมันก็จะบอกขึ้นมาตรงเนี้ยว่าเราวิ่งมาประมาณ60 กิโลเนี่ยใช้ไปกี่ลิตรแล้วมัน 3.6 ประมาณนี้เลยดีว่าผมแวะปั๊มก่อนถ้าถึง4 ลิตรก่อนนี่คงไม่ถึงบ้าน คงไม่ถึงปั๊ม ขับบิดด้วยนะไม่ใช่ขับเฉยๆแล้วบิดด้วยนะ มาถึงปิ่นเกล้าแล้ว ถนน สิรินธรใช่ป่าวะ ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
รู้อ่ะจอดรถเอาโทรศัพท์มาดูก่อนสิ
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน พยายามเบาแล้วนะ ไหนไปทางไหน
ต้องหาใน TikTok อ่ะ
อ้าวดูใน TikTok อย่างเดียวเลย แล้วมันจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ก็ลองถามคนแถวนี้ดูเขารู้ไหม โอ้โหแต่ดูไอ้บ้านเลย
แป๊บนึง
อยู่ที่ไหนอะ
มันอยู่ตรงหมูกระทะ
หมูกระทะปิ่นเกล้าเหรอ
ใต้สะพานปิ่นเกล้านั่นแหละ มันอยู่ฝั่งบ้านเราด้วย โถเลยมาตั้งไกล
Later.
ไปแล้ว
มันจะจอดตรงนี้
เราก็ไปจอดแถวตรงกลางเลย จะได้ไม่ต้องเดินไกล
2560ท่านผู้ชมครับนี่ไงเหรียญประสบการณ์ น้องคนนี้อยู่นครนายกขับรถไปกราบพ่อนะ
อ๋อของเยอะอยู่นะ เสื้อผ้า โหตรงนี้มันเคยมีมานานมากแล้วนะนานมากๆถ้าตรงเนี้ยผมเคยมาแต่นานแล้วตั้งแต่ ปี50 ปีที่แล้วได้มั้ง ตอนนั้นมากับแม่ ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย
มันมีสองฝั่งเหรอวะเจงหรือว่าฝั่งนี้ฝั่งเดียว
สองฝั่งยาวยันนู่นเลย ไอ้ตรงเนี้ยเขาเคยมาตอนเด็ก
เอาไปตรงที่มีของกินอะตรงนี้มันไม่มี
ของกินมันอยู่โซนนู้นฝั่งนู้น โอ้โหข้างในอย่างแน่น เอ้ยไอตัวตลกนี่มันอยู่ทุกงานจริงๆเลยละแวกนี้พระราม 8ก็มาเจอ เอ้ยถ้าไปตกใจ อะไรนะ ว่าโบดู อย่างเจ๋ง ว้า โอ้หมู
หมูแพะ ถึงเวลาแล้วตัวอยู่
คิดถึงเรื่องไอ้นั่นเลยไอ้หมูกับแมงมุมอ่ะ แมงมุมเพื่อนรักเหรอ จำชื่อไม่ได้ มีที่จอดใช่ไหมพี่ อะไร ตรงไหนพี่ เดี๋ยวโบลงก่อนก็ได้ โอเค โอเคครับ เสียค่าจอดไหมพี่ อ่ะพี่ผมครับ
เองยัดเข้าไปเอง
จ้าจ้าจ้าขอโทษได้ไหมจ้า ฮะต่อมา
ตัดไหมวันแรกก็ห้าวเลย
วันแรกก็ห้าวเดินเลยหลบหน่อยรถ เดินสักกลางถนนเลย อ้วน เออของเล่นเยอะนะ
สำหรับเด็กโดยเฉพาะผู้ใหญ่ไม่มีเลย
เออ มันมีอย่างงี้มั้งนานแล้ว เคยแม่เคยพาเขามาแต่นานแล้วตั้งแต่ปี55มั้ง เหตุการณ์นั้นจำได้ไงเพราะแม่ลืมเขาไว้อะเขาต้องเดินจากเนี้ยกลับบ้าน เออกลับไปถึงบ้านอะเอ้ากูลืมไว้ที่ มาจากไหนเราพูดมา แม่โคตรทำแผลใจเลย ของเยอะอยู่นะ
กินข้าว
เดี๋ยวค่อยขากลับค่อยซื้อ
ซื้อคืน รอบนี้ซื้อ30 100
20เหมือนกัน อะไรนะดูของกิน
น่ากิน
ขาหมู เพราะ
น่ากินนี่
ลูกชิ้นเหรอ โอ้มันไม่ใช่ข้าวสวยอ่ะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ซื้อให้แม่แม่ตัวเองน่าจะชอบกิน
ใช่ป่ะก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม
<laughs> อันเบลอเลย
ชอบอันนี้แม่ชอบแต่เนื้ออันใหญ่เลย
ใหญ่ยาวใหญ่เลย
นี่อะไร ขนมจีนน้ำยา
ยำแหนม
แล้วก็ยำแหนม เข้ามาข้างในคนอย่างแน่น เนื้อ ทาโกยากิ
เดี๋ยวยืนกิน
เนื้อยืนกินใช่เหรอ
เห็นฝรั่งเขายืนกินกัน
อ๋อ
จบค่ะ
โรตีมาเลชาชักปัตตานี ร้านนี้ไม่เยอะลองดู ไม้ละ25อันนี้ตัวเล็กนี่ตัวใหญ่ เอาตัวนี้ดีกว่าดูคุ้มกว่า
นี่เหรอ
ไม่เอาพวกนี้ดีกว่าดูคุ้มกว่ามัน
อันนี้ก็ตัว 25ใช่ไหมคะพี่ ใหญ่มากเลยนะ
อันนี้มันใหญ่เลยเห็นป่ะ
อันนี้มัน 35
แต่มันใหญ่กว่านิดเดียว สองตัว ไม่ซื้อไปให้ลูกด้วย เดินอีก
น้ำลำไยโคตรลำไยลำไยวางอยู่
อืม
เอาไปซื้อที่ไหนวะ น่าจะตรงนู้นแน่เลยน้ำลำไย
มีหลายร้านเลยนี่ก็ลำไย
ที่มันมีแบบถ้วยลำไย
ดูเลยใช่ป่ะ กินไหม
เย็นปะ
เดี๋ยวเอา อ๋อนี่มีกระป๋องด้วย
เอาแก้วหนึ่งค่ะ เอาแบบนี้ค่ะพี่ เท่าไหร่คะ
อ้าวกูไม่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เลย
อยู่ข้างหน้านี่
<coughs> เท่าไหร่อะ
120
ทำไมแก้วมันเล็กจังวะ
เล็กอะไรใหญ่มีหลอดดูด
ลองโบดูดิ โบเทียบกับแก้วนู้น ขับมอไซค์มา
มีที่ใส่หลอดให้หนูไหมคะ ไปตัวเอง มันหนักมากเลยนะ
อะไร ทาร์ตไข่ กระเฉาะ
ขนมเบื้องชิ้นละ1 บาทดูครีมมันดิ
อืม
ขนมเบื้อง1 บาทคือแบบครีมตะมุตะมิครีมตะมุตะมิ
คืออะไร
ครีม
อ๋อครีม
ขนมเบื้อง
ก็บาทเดียวอ่ะ จะเอาอะไรเยอะแยะ ไหนได้อะไรมาบ้าง
นี่อะไรปลาหมึก บะหมี่เป็ด ทับไข่ เดี๋ยวไปซื้อไข่ข้าวต่อ
แล้วก็
น้ำลำไยข้าวหมกไก่
<laughs>
<laughs> กินหมดปะเนี่ย
ไม่รู้
อยากกิน
ไม่รู้ว่าต้องชำๆก่อนนะ
อยาก
นี่ XADV 300โบ เฮ้ย3หรือ3หรือ700วะ
เขานั่งสบายเลยนะ
เฮ้ย 700
ไปเปลี่ยนตัวนี้เลย
เฮ้ย 300ดีกว่า300 300
เขานั่งสบายมากเลยนะ
ใช่มันนั่งสบายมาก
แล้วถ้าติดแหลกไอ้แรงข้างหลัง
สบายเลย
หลับไปเลยจ้ะ
ไหม แก่เลย
ไม่ลองกันเนาะแก่เลยเหรอ
ลองได้เลย ถ้า XL ประมาณนี้
สีขาวไม่ดีกว่านะ
ลองได้นะครับ ลองได้นะครับ
สีขาวนะ
โอเค
อืม
น้องจ๋า พี่ลองให้นะแป๊บนึงนะ
ใส่ได้ป่ะ
ลองได้น้อง
ไม่มีเบอร์40ไหมคะ
มันมีอะน้องแต่มันค้าสีนะตอนนั้นพี่บอกก่อนว่าค้าสีมีแน่นอน
สีอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวพี่ดูให้แป๊บนึง มา
พี่แลนนี่คู่เท่าไหร่อ่ะสีขาว
100 เดียวครับ
เหมือนกันใช่ไหม
ครับผม
เออคู่สีขาวน่าโดน
เนี่ยหนูเนี่ยถ้า40อะเนี่ยมันจะเป็นพวกเนี้ยสีพวกเนี้ยเนี่ยหนูจะลองใส่ดูไหมเนี่ย40หนูใส่เนี่ยลองใส่ได้เลย
เออแบบนี้ก็ได้นะ
ลองใส่ดูก่อน ลองดูไหมน้องจะลองดูไหม ตัวนั้นไซส์ผู้ชายอยู่แล้ว มันเป็นไซส์คู่
มันจะเลอะง่ายไหมอ่ะสีขาวเรา
มันเลอะแล้วแหละมันเลอะอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงหรอก
ขาวยังไงก็เลอะอยู่แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบลองดูไหมหนูใส่เบอร์อะไร
เออ วัน
4445แน่
ใช่
ประมาณนั้นแหละ
ๆใส่เบอร์นี้แน่ๆ
เออ
ตัวนี้พื้นนิ่มไม่ใช่งานแบบว่าพื้นบางไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
ใส่ทำงานได้อยู่เก็บ
แต่ถามว่าเลอะไหมเลอะแน่
เลอะอยู่แล้ว
ไม่ต้องถามว่า
อันนี้มันเบอร์อะไรอะพี่
4445เป็นเบอร์คู่
เอาลงวันนี้หน่อยนึงพี่
ลงกว่านี้หน่อยใช่ไหม
เพราะเดี๋ยวมันแบนแล้วเดี๋ยวมันก็หลวม
อ่ะมาหนูลองตัวนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลองดูพี่ว่าเล็กตัวนี้ยังไงก็เล็ก พี่มองว่าเล็ก อ่ะหนูลองดูอ่ะไม่เป็นไร
เออเนี่ยโอเคหน่อย
โอเคเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะผมใส่ถุงเท้าไงพี่
อ้าวได้มา โอเคมา
ไปของกินเต็มมือเลย ไปหาที่เดินเดินเข้าข้างในก่อนก็ได้เอ้ยเข้าข้างหน้าก็ได้ หาที่เก็บเอาของใส่กระเป๋า ได้กลับบ้านได้ของกินสมใจอยากเมียแล้ว ซื้อมาหลายอย่างเนี่ยเต็มกระเป๋าเลยเนี่ยตุงเปี๊ยะ นะเอานั่นมาเดี๋ยวหาวิธี ผูก แม่งใส่มาให้อุ่นๆเลย
ร้อนๆเลยอ่ะ ฉ่ำๆแต่จริงๆยังไม่ฉ่ำเท่าอันนั้นนะ
อันนั้นดูฉ่ำกว่าใช่ไหม
อันนั้นมันฉ่ำข้างล่างด้วยอ่ะ
ขากลับไม่ไปทางเนี้ยกลับทางนู้นดีกว่า ถ้ากลับทางนี้นะ <laughs> ไม่รอดหรอกกว่าจะไปโผล่ตรง ทางแยก เราก็จะไปเลยไปบ้านเลย ฮะ อะไร เดี๋ยว โอเคขอบคุณครับ ลูกพี่ผ่าไฟแดงไปเลย นี่ เซ็นเซอร์จอดเลย
พูดอะไรนะ
กรุณาอย่าจอดรถขวางทางม้าลาย กีดขวางไฟแดงแล้วไฟเขียวแล้ว แรง15 วิ